แป๊บนึงนะจะเป็นเป็นเป็นนึกแป๊บนึงครับ เอากีตาร์นี่ก่อนนะ
ตัวเองมานานเท่าไร
เราไม่รู้ว่าคีย์สูงอ่ะ ไม่รู้เจ้าพา มันสูงนะ พา
ไม่ได้ฟังแล้วล่ะ
ลม พาเธอผ่านไป มันมีคีย์ที่ต่ำกว่านี้ดิ
ให้ขนมตาลของ
เรื่องสักคนนะ
ต่ำต่ำต่ำ
ผมไม่ชอบกินเนี่ย
เอ้า
มี
มีนั่นไงตรงนั้นยังมีอยู่
นั่นแหละของขวัญวันเกิดมัน
ได้ค่ะมีมีเทียนไหมบนหลังตู้อ่ะมุก
ออนไลน์ค่ะ
มีเหรอ
เอาให้หน่อยได้ไหมคะ
มีเหรอ
หลังตู้ลงอูตู้หนึ่งอ่ะเอามาปักให้
ไม่มีละอาจารย์
มีใช่ไหม
ตักขนมตาลให้มันกับ
ใช่ ใช่
ไม่มีละ
นาราไป
มีมีเหมือนมีนะ
แล้วก็ขอบคุณจันนภาไปเลยนะ อันนี้มีโอกาสแล้วโอเคนะ
เออเอ้ยเดี๋ยว
อ้าวมาแล้วเหรอ
มันร้องไม่ได้อาจารย์
เอาไม่เป็นไรเราไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้อันนั้นถ่ายรูป
ของเพลงเลยครับ
มีแซนด์วิชเพราะแซนด์วิชกินแล้ว
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ค่าขนมไปไหมสองพันอ่ะ
ขนมตาลนั่นแหละ
อยู่ในนั้น
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
กินหมด
เก็บดีๆเก็บดี
โอ้ยอุตส่าห์ให้ทิป
นี่ไงเหลือนี่
ๆให้ค่า
โอ้โห
มาลายมาลายสองพันมาร้องเพลงเมื่อกี้
เออ ให้มาลายสองพัน
ค่าน้ำมันเถอะ
ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเถอะ
ค่าน้ำมันการร้องเพลงเพราะ
ไม่เก็บดีๆอ๋ออันนี้นี่แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋านี้นะ
อะไรอ่ะ
เออแล้วไม่ต้องเอาออก
สวัสดีครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอาออกนะ
ออกสี่
อืม เฮ้ยอาจารย์ปอนขอดูกล้องดิ
สวัสดีสี่ร้อยคนนะครับ
ใครถ่ายให้อาจารย์อ่ะทำไมมันชัดจัง
ที่เขาถ่ายในสตูกัน
เหรอ
แบบนี้นะจะให้ดู
อ่า
เขาแคปเหรอทำไมมันชัดจัง
ไม่ไม่
รันนอนชัดมากขอบคุณครับแม่
ในจอยไง ถ่าย
จอยถ่ายเนี่ย
สวัสดีครับ
ถ่ายบรรยากาศ
อ๋อ
ขอเวลาไม่นานหรอกวันนี้อีกห้านาทีพอครับ
ห้านาที
ตอนนี้รอเข้าอยู่ครับ
เออจะเอาลง
ไปละลงไปละเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะ
ไม่กินข้าว
ผมว่าหน้านั้นอันเอียงข้างหล่อเชียว
เรียนนะ
อืม
<laughs> ดูรูปพี่จอยถ่ายดิจริง
ก็กินไปกินไปกินมากินไป น่าหนักมากเลยเนาะ
อัศวิน เราไม่ได้
อ๋อรูปอยู่ในไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคโอเค ดูผู้กำกับดิพุงย้ายใหญ่อะ
ไปเถอะเหรอ
ความในใจความในใจ โอ้ความในใจนี่ลอง
ก่อเสาเทียนก่อเสาเทียน
นะแค่ใจกับใจนันนันร้องให้ฟังหน่อย
ถ้าใจปกติมันคีย์ไม่มีคีย์ผู้ชายจัง
อ๋อเหรอ
มันมีคีย์ผู้หญิงมันต้องมันต้องมันต้องเป็นกีตาร์ได้อยู่
ก็บอกให้เอากีตาร์ก็ไม่เอาก่อน
อะไรนะเพลงเมื่อกี้เหรอ
ฮะ
อ๋อกอตอนที่เราไม่ได้จัง
ก็เนาะ ทำไมอ่ะ
เราเปิดได้ไหมเกาะล้านเราเปิดได้ไหม ลิขสิทธิ์ได้ไหม
ฮะ
ลิขสิทธิ์ได้ไหม
นี่ก็ไม่ใช่ผมร้องไม่ได้ครับผมหมายถึงผมร้องไม่ได้อาจารย์ไม่ใช่ผมหมายถึงร้องไม่เป็นนะครับ
อ๋อ
ผมร้องไม่ได้
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาลิขสิทธิ์
ไม่มีไม่มี แต่ร้องไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวโอน เอ้ยไม่เป็นไรครับแหมมันยังมีคนโอนทำอะไรอยู่เล่นเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราให้ฟรี
ลองให้พี่ๆในสตูฟัง
ใช่
อาจารย์เลยร้องเพลงนี้นั่นอะไรนะอืม
พี่ขอมา
ร้องไม่ได้เลยนันร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
ทำไมต้องนั้นวันนี้อ่ะ
ไม่ได้กินข้าวแล้วล่ะวันนี้ ไม่ร้องเพลงให้อาจารย์ฟัง
นั่งไปนั่งมา
โคราชชัดมากครับ
ไปแบบไหนอะ ใคร เอ่อใครดิ ฉันไม่สอบ
มันถามหนูน้อยก็เจอเลย
อาจารย์ร้องเพลง
ฝากเพลงนี้น้องช่วยด้วยนะของใจบาง
แล้วหนูจะบอกว่าไง
ห้องโต๊ะชื่อเพลงอะไร
ไม่รู้เลยจัน
ไม่เคยได้ยิน
ตอนนี้กำลัง
เราก็จะสั่งเราไม่ได้เราไม่มี
อ่าเราเพลงคิดจนานะ
ผิวตัวชุ่มชื่น ใส อิ่มน้ำมันหน้า
เดี๋ยวเราเพลงคิดจนากันนางฟ้าให้ฟัง
ลองเลย
อยู่มาได้อยู่มาได้
ข้าเจ้าอายุบ่ได้นะเอาเสียงสูงหน่อยจัน
ได้
อืมแต่เราไม่ได้
ไม่ได้
ฝากเพลงนี้ถึงทุกคนนะ เขียนจนากับนางฟ้ามาเพลงที่นายคมสัน
ได้ไหม ดึงดันเธอรักเธอ
อาจารย์เราได้อย่างเรา
ไม่เอาไม่เอาจะให้ร้องให้ฟังอยากฟัง
โอ้ยผมร้องไม่ได้อาจารย์
เอาไม่ได้ก็เปลี่ยนเพลง
ใจร้อนจังไปตามมันร้านเลยไหม
เฮ้ย แค่ถาม
ก็ถามว่าไปร้านด้วยกันเลยไหมไปบึ้มบ้านเลยนะไปบึ้มเลยนะ พี่ตามหนู
ตายไปสัก
พี่เตยนะ
หนึ่งดังหนึ่งดัง ฉันก็รักเธอมาแต่นั้นเลย
อยากฟังร้องไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม เอาเป็น
Lazada สิบสอง สิบสอง แจกโบนัสพิเศษที่ยิ่งเก็บยิ่งช็อปยิ่งลดไปดูกันเลย
เก็บได้ตั้งแต่ หกถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ช็อปสินค้าทุกๆ ห้าร้อย บาท ลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท
เออเราไม่ได้แล้ว งงอยู่ โอเคแค่นี้แหละครับไม่มีแล้วพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวพบกันนะครับพบพบกัน พบกันวันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวพบกันนะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายบ่ายสองนะฮะเริ่มบ่ายสอง นะครับขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณค่าขนมสองพันด้วยนะ ไอ้นั้น
ค่าขนมสอง
ไม่ใช่ ขอบคุณนะครับ